Hi everyone, let's see to teacher Sopa. How was about learning at home? เป็นไงกันบ้างคะ กับการเรียนที่บ้านในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูโสภานะคะ กับการทำคลิปสอนอย่างง่ายๆ เกี่ยวกับเรื่องคำนามนะคะ ทีเนี้ยก่อนที่เราจะมาเริ่มเข้าบทเรียนเนี่ย คุณครูโสภาก็มีบทเพลงน่ารักน่ารักให้นักเรียนได้รับฟังรับชม และลองศึกษาดูว่าในเนื้อเพลงเนี่ยสอดแทรกเนื้อหาสาระอะไรเกี่ยวกับบทเรียนของเราไว้บ้างนะคะ โอเค let's start.
Let's sing. I love food. I love to eat. My favorite food is usually sweet. Some things you can count, some things you can't, but it's all delicious to me. Pizza, ice cream, water and juice, milk and yogurt, cheese and fruit, rice and cola, pasta, cake and soup. You can't count any of these. I love food. I love to eat. My favorite food is usually sweet. Some things you can count, some things you can't, but it's all delicious to me. An apple and an orange. Four sweets, a banana, and three eggs. Two sausages, a carrot, and a loaf of bread. You can count all of these. I love food. I love to eat. My favorite food is usually sweet. Some things you can count, some things you can't, but it's all delicious to me. Maple syrup and coffee. Cereal and orange juice. Butter, meat, and jam. You can't count any of these. I love food. I love to eat. My favorite food is usually sweet. Some things you can count, some things you can't, but it's all delicious to me. Some eggs, a pastry and a sandwich, a cookie, a banana and an apple, some tomatoes, two burgers and a hot dog. You can count all of these.
I love food. I love to eat. My favorite food is usually sweet. Some things you can count, some things you can't, but it's all delicious to me.
อ่า เป็นไงคะนักเรียนจบไปแล้วสำหรับบทเพลง ในบทเพลงเนี่ยนักเรียนจะได้ยินประโยค you can count กับ you can't count ก็คือนับได้กับนับไม่ได้นะคะอ่ะทีนี้เราลองมาดูในบทเรียนของเราว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะมาดูกลุ่มคำนามก่อน คำนามมีอยู่สองประเภทก็คือหนึ่ง countable noun คำนามนับได้กับ uncountable noun คำนามนับไม่ได้ มาดูกลุ่มแรกก่อนว่า countable noun เป็นอย่างไรนะคะ countable noun ก็คือกลุ่มที่นับจำนวนได้ นับเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นคน เป็นตัวนะคะ แบ่งเป็นจำนวน หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึงหลักร้อยหลักพันขึ้นไป และมักอยู่ในรูปพหูพจน์ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ในรูปพหูพจน์ ด้วยการเติม s หรือ es นั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย อ่า ไปดูเลยค่ะ กลุ่มแรกกลุ่มคน เช่น teacher farmer นะคะ doctor student นะคะ woman soldier พวกนี้นะคะ เป็นกลุ่มบุคคลนับได้นะคะ จะเป็น a boy a girl ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สอง สัตว์ เช่น bird tiger lion rabbit นะคะ duck elephant นะคะ ตระกูลสัตว์ทั้งหลายนับเป็นตัวได้หมดเลยนะคะ ต่อไป กลุ่มอาหาร อ่า เมื่อกี้ในบทเพลงของเราจะมีเกี่ยวกับคำเรื่องอาหารทั้งนั้นเลย ทีนี้อาหารประเภทไหนนับได้บ้าง เช่น orange apple sausage carrot eggs tomato พวกนี้นะคะ กลุ่มอาหารที่เราสามารถนับเป็นลูก เป็นชิ้น เป็นผลได้หมดเลยนะคะ นักเรียน ต่อไป กลุ่มสถานที่ เช่น school house hospital temple นะคะ พวกนี้เป็นสถานที่เรานับได้เป็นแหล่งๆนะคะ หนึ่งแหล่งก็นับเป็นหนึ่งนะคะ กลุ่มที่สองล่ะคะนักเรียน กลุ่ม uncountable noun คำนามนับไม่ได้ ก็คือเราบอกจำนวนหรือบอกปริมาณไม่ได้นั่นเอง และมักจะอยู่ในรูปเอกพจน์เสมอ จะบอกปริมาณได้ก็ต่อเมื่อเราใส่รูปภาชนะเข้าไป มีอะไรบ้างล่ะ ไปดูกันเลย นะคะ กลุ่มแรกนะคะนักเรียน กลุ่มอาหารเช่น rice sugar salt water soup coffee พวกเนี้ยเป็นกลุ่มที่เป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นของเหลว ยากที่จะนับได้นะคะ เราก็เลยจัดให้เขาอยู่ในกลุ่ม uncountable noun นั่นเองนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สองตระกูลโลหะ เช่น gold coal นะคะ iron silver เนี้ยยากที่จะเอามานับได้นะคะนักเรียน มันก็เลยจัดให้อยู่ในตระกูล uncountable noun เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สามอ่าแก๊สตระกูลนี้ไม่สามารถจับต้องได้เลยเป็นไงคะ air oxygen smoke fog steam hydrogen พวกนี้นักเรียนก็จับต้องไม่ได้อยู่แล้วเราก็เลยจัดให้เขาอยู่ในกลุ่ม uncountable noun นะคะ เป็นไงคะนักเรียน เนื้อหาของเรายากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยเนาะ หวังว่านักเรียนคงจะสนุกนะคะ แล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยสำหรับคลิปเล็กๆน้อยๆที่คุณครูโสภาเนี่ยทำไว้ให้นักเรียนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายทุกคน